สวัสดีค่ะก็ช่องรอยยิ้มความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องสมายนะคะจะมารีวิวม้ายูนิคอร์นค่ะ อันนี้น้องสมายจะเอาไปเซอร์ไพรส์งานวันเกิดพี่คามนะคะ
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้พี่คามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งน้องสมายเองก็อยากได้ใช่ไหมคะ อยากได้ตัวใหญ่ น่าเศร้าเลยเพราะว่าไม่เคยมีตัวใหญ่แบบนี้นะคะ ซื้อให้พี่คามก่อน เดี๋ยววันเกิดน้องสมายคุณแม่ก็จะซื้อให้เหมือนกันนะคะ อ่า สวยน่ารัก โอเค น้องสมายพาน้องขึ้นรถเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงหอพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์พี่คามกันค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้พี่คามกันเลยยังไม่ได้เป่าเค้กเอาให้ก่อนเลยเหรอ
โอเคค่ะ ตามน้องไม้ไปเลย
อ๋อหนูกลัวหมา
เดินไปเลยค่ะ
เกม เอาไปก็จะได้ไม่รู้หรอครับ
ไปเลยค่ะ เดินไปเลยเร็วเอาซ่อนไว้หน่อย เอาซ่อนไว้หน่อย
ซ่อนไว้ใน
ข้างหลัง ซ่อนไว้ข้างหลัง
โอ๊ยตัวใหญ่กว่า
ไปก็เดินไปเลยเดินไปเลย
พี่คามจะเห็นไหมอ่ะ
ไปเลยค่ะ เดินไปเลย เดินไปเลย นั่งจ้า ไปเดินไป ป้าตาสวัสดีค่ะ โอ้ยอัน ไปไปไปเดินไป Happy birthday to you พี่ตาสวัสดีค่ะ เอ๊น้องใหม่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to You. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เขาเอาแค่
Happy birthday, happy birthday.
โอ้ย
Happy birthday to you.
อ่า
เป่าเป่านะฟ้าใสเป่าลูก
เออเสียงออกมา เอาเปิดไฟหน่อยครับผมนะครับอ่าขอให้มีความสุข
ที่
ไปมอบให้พี่คามไปเร็ว พี่คามมารับมอบหน่อย Happy Birthday นะคะอวยพรให้พี่คามด้วยค่ะ
พี่คามสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ่าสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็มีอัน
เออ อันนี้ของแม่เพนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีความสุขมาก ๆ นะคะ